ใช่เฮ้ยเจอคนเจอคน
โอ้
น็อกไปดิ
ดาวดูเลือดรับ
สามก่อน นี่เลือด
นี่270เลือดตันแล้ว
สวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Filter Gaming เกม Free fire วันนี้เราก็มากับ skill ตัวละครครับคือ skill ตัวละคร
วันนี้มีเซต combo แนะนำ
ใครอยากเอาไปลง14ก็ลงเอาได้นะมัน skill ดีคือตัวละครโจตา กับตัวละคร
ลูเกต้า
ลูโกเอต้าครับ
โซตาชาร์จวัดใจเมื่อโจมตีศัตรูด้วยปืนจะฟื้นฟู HP เล็กน้อยหากล้มศัตรูได้จะฟื้นฟู HP 20%
20% ยู
ลูเกต้าเมื่อสังหารจะได้ HP สูงสุดเพิ่มขึ้น 22 สูงสุดที่ 50
บาเซน
โอเค 2 ตัวนี้นะครับ ลองไปดูว่ามันจะแจ๋วขนาดไหน
งั้นดู
แล้วตัวจะใช้อะไรอีกนี่โคโน่
เอาไว้กลาง
ตัวละครเป็นอะไร
อันนี้ก็เป็นแม็กซิม
อ๋อไอเม็กซี่เหมือนเดิมนะ โอ้โห เน้นยาอย่างเดียวนะทีนี้
ตอนนี้คนเราก็มากับทีมแล้วนะที่
ทีมในแคนเตอร์นะครับ
ครับ ก็คนแรกคือพี่โก้ครับคนต่อไปก็คือพี่จิตคนต่อไปก็คือพี่โน
มีใครบ้าง
ตัวโนหนึ่งครับพี่
พี่จักรพงศ์
กัจจพงศ์ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปลอง
skill ตัวละครเหมือนเดิมที่ข้าจะเข้ากันนะครับคือตัวโกเอต้ากับโจตา
โอเคไป
อันตรายอันตรายไม่เคยเห็นอะไรเลยหรือไงอันตรายอันตรายไม่เคยเห็นนั่นนู่นเลยหรือไงอันตรายอันตราย แรงนะครับทุกคนไม่ใช่ธรรมดานะครับแรงนะครับแรงนะครับแรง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 
เกาะสวรรค์นะครับ
เจียนโกก็มาครับเจียนโกก็มาเจียนมัดโกเจียนมัด
สวรรค์ลงไหนครับเนี่ย หอนาฬิกาเหมือนเดิมครับเรา
หอนาฬิกา หอนาฬิกาโอ้โห
โอ้
โอ้โคตรเยอะ
สองตี้ครับ
มันยิ่งมามันเกิน2ตีโอ้โห มันเกิน2ตีทุกคนดูดีนะ มันเกิน2ตีมัน3ตีแล้ว
หาปืนหาปืน ถ้าเกิดเรายิงดาวเราจะได้เลือดเพิ่ม
หาปืนกับดึก
เลือดเราจะโกงเพื่อน เราจะโกงเลือดเพื่อน
ดีได้ปืนแล้วลงมาได้ปืนเลย
โอ้มาผมก็ยิงแล้ว
ไหน
โอ้โหกลางโคโน่
โคโน่เต็ม
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เฮ้ย
แล้ว
อย่าเพิ่งถอยโอ้โห
มันลงกันเยอะนะคน
มึงกับตาย
สู้ก่อนได้ครับไม่ต้องถอย
น้องหนึ่ง
ไม่รู้มันจะลงทำไมกันเยอะแยะ
โดนเพิ่มเราไปซ้ำหน่อย
น้องหนึ่งพี่น้องหนึ่ง
มึงเดือด
สู้ก่อนสู้ก่อนช่วยกันสู้
<laughs>
นี่เลือดเพิ่มมาแล้ว222แล้ว
แตก
ดาวหนึ่งน็อกหนึ่ง
แตกหนึ่งไม่แตกหนึ่งแล้วมันแตกหนึ่งแล้ว
ไปไหนหมดแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งถอยก็ได้สู้ต่อไปอ้าวทีละถอยไปคนนึงนี่นะ
ถอยคนนึงไม่เป็นไรถอยไปเตรียมชุบ มันมีชุบข้างหน้าเนี่ย เธอไปช่วยเพื่อนยิงก่อน
อ้าวไหนบอกว่าหมด
อะไรกันครับเนี่ยผมแค่ฆ่าไปตัวเดียวศัตรูแล้วมันเสียบมันหายหมดเลยอ่ะ
ลุมอ่ะเอาทีละคนอ่ะได้อยู่แล้วไปสองคนเอาทีละคน
มันไปแล้วเหรอ
น่าจะไปแล้วน่าจะหนีเลยหลกทรงนะผมฆ่าไปแค่ตัวเดียวมันเสียงปืนคือหายไปเลยอ่ะ
เห็นไหมเขากลัวเราก่อนเขาหนีก่อนเราจะหนี <laughs>
เฮ้ยมีคน
นู่นนู่นนู่น
เจอคน
น้อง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 
สวยแล้ว แต่ไปดิครับสวย อันนี้พี่เกดยิงนะ
แล้วเราก็ไหลไป ลงเก็บเครื่องบินใช่ไหม
ใช่เราไหลไปเลยลงเก็บเครื่องบิน
ซึ่งตรงนี้คนจะเยอะมาก
ผมติดผมเก็บกระเป๋ากดกระเป๋าสองเจอ
มีตัวมีตัวมีตัว มีตัวมีตัว
กระเป๋าสองจองนะเอ้ยเอา SKS ดีกว่า
ปืนนี้สวย
เตอร์เตอร์เตอร์มีตัวมีตัว
บน
ประมาณสี่ โอ้
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
มีอีกตัวหนึ่ง
ล้มไปแล้วนี่
ตัว เดียวนะ
เอาน้องแล้ว
เปิดเพิ่มไหมนี่เพิ่มมาแล้วครับเป็น244แล้วนี่ เรามาให้ดูตัวละครนะ
เอ็มอ่ะ
ตัวละครนี้เน้นดูที่เลือดนะครับ HP 244แล้วเห็นไหมครับ
ตอนนี้ผมกองพี่ดูไหมว่าตอนนี้เรื่องผมมีเยอะกว่าพี่อีกอะ
244แล้ว
ผมไม่ตั้ง 244
เดี๋ยวดูมันจะไปจบที่เท่าไหร่นะเราจะเลือกให้เล่นให้เต็มเลยให้ตันเลยเลือดตัน
เอ้ ยมีตัวชุบมีตัวชุบ
สูงสุดก็เป็น270นะเกือบ300อ่ะ
ดูจะได้ตันไหม ถ้าไม่โดนยิงมันจะตันนะ บอกไม่ตายเหรอ
ใช่เฮ้ยเจอคนเจอคน
โอ้ย
น็อกไว้ดิ
ดาวดูเลือดรับ
ล้ำก่อน นี่เลือด
นี่270เลือดตันแล้ว โอเคเลือดตันแล้วนะครับ 270แล้ว
เพื่อนมีบ้านมาเพียบ
เรามาเพิ่มของ โกงเลือดนะครับตานี้ <laughs> พีคหรือหอนาฬิกา พีคขึ้นพีคเลย
ขึ้นไปทุกคนขึ้นพีคเลยขึ้นพีคขึ้นพีค
ขึ้นพีคเลยครับ
โอ้ยแล้วมีคน
นี่แหละ เราได้เปรียบแล้ว ยิงมันอย่างเดียว
มันมีแค่3ตัวเรามีทั้ง4สวยน้องหนึ่ง ระวังมีคนเล่นสไนทีนึงมีคนเล่นสไน
แอบเล่นมาดิ
มันมีคนวิ่งอ่ะ
ยิงไม่ถึงนะ
มันจะแตกแล้วพี่มันจะแตกแล้วข้างล่างอ่ะ
ได้ได้ได้น้องน้องน้องหลังไอโอดำเนาะ
สวยดิ ของต้องเปลี่ยนปืนเล่นด้วยทรง
มันยิงไกลไม่ได้เหรอ
มันยิงไกลได้แต่พอมันยิงไกลมันจะเบาขึ้นไง
มีตัวบนป้อมหน่อย
ขึ้นบนครับพอเก็บของเสร็จแล้วขึ้นบน เหมือนเดิมวนเขาเหมือนเดิม
มีตัว
เราจะเจอคน
คนข้างนอก
ป่ะ
เก็บตกเหรอ เก็บตกก่อน
เอาไม่ขึ้นข้างบนเหรอ
มันอยู่บ้านไม้อ่ะ
อย่าเพิ่งขึ้นข้างบนก็ได้พี่เอาตัวล่างๆก่อนเดี๋ยวมันก็มาแอบหลอยเราอีก
มันดักมัน
น้องหนึ่ง
เดี๋ยวก็ ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปทุกคนดิโอ้ยทุกคนโอ้สลิง โอ้โหมันเป็นดาวขี้เลยยังไงเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวมันอึดดาวขี้อ่ะ
โอ้ยตาย
เอาใครดาวอ่ะชุบต้นไหน
ได้นะเพื่อนได้
ชุบไม่ทันแล้วเหรอ
ไม่ใช่มาแล้ววงมันบีบมา
วางเพื่อน
เอาดาวสอง
อุ้ย
โอ้โหโห
พี่โก้ยังมึงตายอ่ะพี่โก้
มันมีคนข้างบนเนี้ย ไม่รู้ว่าจะตายไหม
พี่โก้ดูข้างล่างไว้ก่อนดูข้างล่างไว้ก่อนข้างบนไหนยังมึงสน
อื้อหือ
เราได้เนิน วงมันตายวงมันแรงแล้วพี่ตอนนี้วงมันแรงเฮ้ยนี่ไง พี่ช่วยผมหน่อยหลังอะหลังพี่อะ
ไหนไหน
พี่โก้ขอกระสุนปืน
ไหน
AR หน่อยกระสุนปืนทั้งหมดแล้ว
มาเอามาเอา
เอาไป
ไม่โดนเลยอ่ะ
นี่น้ำแล้วนี่
ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
อยู่ไหน
อุ้ยโดน น็อก
สวยเฮ้ยกระสุนARหมด
เหมือนกัน
ที่ไหนได้ไฮเตอร์
เกือบหมดเลย ไม่ใช่ตู้มันอยู่เลยมันอยู่ตรงกลางเลย
อ๋อคนเยอะเข้าไปไม่ได้
ไม่ได้เข้าไปคือตายอย่างเดียว
คนบานเลยนะครับ
ถึง20 คนน่ะ สามยากอ่ะคน
ออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
มาแล้วนะ
เกือบตาย
อยู่ในป้อมยามเนี่ย
โดนยาก
ล้ม
สวย
ล้มหนึ่ง
พี่โก้ผมรอฮิวพี่อยู่พี่ไปได้พี่วิ่งมาเลยผมมีปืนฮิวอยู่วิ่งไปชุบปืนได้
โอ้โหหน้ามีคน
เขามีเหรียญเปล่า ไม่โดนเลย
พี่ระวังระวังพี่ระวังตู้ใกล้ๆพี่มีคนนะ
ยังไง
โอ้3-4 ตัวพี่โก้ตาย
โอ้ย
เปิดโคโน่ไม่ทันถ้าเปิดโคโน่ทันชุบได้แล้วนะ
เอาพี่โก้มีคนรอดด้วยเหรอเพิ่งรู้
มีหลายตัวจัดนะดูดิมันเยอะจัดอ่ะ ตรงนี้ชุบอ่ะ
เฮ้ยโดนหัวไม่ตาย
เมื่อกี้กดโคโน่ไม่ทันมันยิงก่อน
มันมีตัวแคมอ่ะบนป้ายอ่ะโคตรตึง
นั่นแหละสวยสวยเตอร์บนป้ายมีมั้งอังกฤษมันบอก
บนป้ายมันแคมโคตรตึง
มันป้ายเหรอ
ไหนส่องไป
โอ้จริง
เฮ้ยทำไมมันยิงไม่ได้อะ
มันยิงไม่ได้
มัน
ไกลจัด
มันเป็นไอ้นั่นเกมทำเกมดี
มันบังมันบัง
มันมีปืนด้วยบนป้ายมันมีปืน
โอ้มันมีปืนดิอะโคตรจะขี้โกงเลย อย่านะแล้วแผลมันอยู่ในวงเก็บโอ้ยชีวิตเราเลยลังคนละขนาดนี้แหละ
<laughs> มาบุกเตอร์แล้ว
มันมาแล้วมันวิ่งมาชาร์เตอร์แล้วตัวหนึ่งนั่นน่ะ นั่นไงในตู้นะตุ้มจ้อมป้อมยาม
มาก่อนมาก่อน
โอ้มันเปิดโคโน่ด้วยเป็นไง รถก็มาอีกตอนเนี้ย
โอ้โหมันยังจะมาอีกเหรอรถ
มันล้อมละ ล้อมเตอร์แล้วไปเอาตัวนู้นก่อน
ล้อมเราและ เราตัวเดียวด้วย
ไม่เดี๋ยวดูต้นตัวหลังยิงเดี๋ยวเอามันไม่ได้
มันเหมือนตำรวจกำลังล้อมโจรอยู่
มีคนชาร์จป่ะนั่น
เอาตายแล้ว
โอเค4 คน 3-1 เอาตัวนี้ซ้าย
นี่ไง โอ้โห
มันเปิดโคโน่อีก
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาซ้ายได้
นั่นไง
โอเค
สวย
ชุบกันอีก 2-1 ครับ 2-1
บนป้ายหนึ่ง
นี่
ก็ด้านหน้าหนึ่ง
ระเบิดระวัง กับบนเสา ระวังบนเสากับข้างนี้
ไอ้บนเสานั่นน่ะนะกลัว
โอ้โหบนเสานี่มีคนโกง
เรื่องวะ
เอาตรงนี้ได้
ชาร์จได้เลย
แตกไปดิ
สวยเตอร์
โอเคเหลือบนเสาอย่างเดียว
เหลือบนป้ายเหลือบนป้าย
จะหลบมันได้ไหมเนี่ยบนเสาเนี่ย
ไม่รู้
เอ็กเหรอ
เออ โผล่นะโผล่มาดีโผล่มาดีโผล่มาหัวแตกนะ
เหลือไอ้วอลกี่ลูกอ่ะ
ไม่มีแล้วสักลูก
อ้าวไอ้วอลหมดแล้วด้วยนะ
ไม่เป็นไรยังไง
สู้กับบนเสานะ
เฮ้ยแต่ว่าอยู่กับเรา
ก็ชนะ
เฮ้ยชนะ
อ้าวชนะเฉยนะครับ 10-1 นะ
นะ
วงอยู่กับเราไอ้นี่ล่ะนี่วงเป็นไงวงอยู่กับเรานี่
วงช่วยเนี่ย
เรื่องนี้ไอ้พวกสาวกระสุนปืนหมด มันเลยยิงเราไม่ได้
ใช่ใช่
โอเคบวก42 แต้ม
แบบทำไม แบบคิวดาแบบ4,236
75อีกแก
ก็ประมาณนี้สำหรับ skin ตัวละครโจลูโกเอต้ากับโจตาที่โคตรจะเข้ากันแบบเข้ากันเป็น combo แล้ว
ครับก็ได้เลือดเพิ่มนะครับโกงเลือดนิดหน่อย
กองเดือนนิดหน่อยนะเดี๋ยวมันก็มีข้อเสียผล โอเค
ก็ต้องเสียอย่างอื่นไปนะ
เดี๋ยวมาเลย
เพื่อเลือกมาเล่นนะครับ
แต่ถามว่าเหมาะกับการใช้ไหมก็เหมาะสำหรับการใช้เป็นระดับกลางๆนะ แต่สำหรับผมแบบระดับกูดไปเลยอ่ะ
โอเคขอบคุณทีมนะครับ
ดีไหมครับขอบคุณพี่ก้อนนะขอบคุณพี่กิตขอบคุณพี่อัดตัวนวันนะครับ
โอเคถ้าชอบก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดจริงจัง เจอกันใหม่ที่หน้าสวัสดีครับ